ยินดีต้อนรับกลับสู่ Gearhead Garage ที่ซึ่งเราจะมาเจาะลึกเรื่องยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด และดีที่สุดวันนี้เราจะพาคุณไปรีวิว ประสิทธิภาพของรถกระบะขนาดกลางรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Chevrolet Colorado ปี สองพันยี่สิบหก อย่างละเอียด เราได้ใช้เวลาในการทดสอบขับอย่างจริงจัง เพื่อให้คุณได้รับข้อมูลเชิงลึกที่สุด รวมถึงการรีวิวภายในแบบกระชับด้วย ช่วงหลังมานี้เชฟโรเลตกำลังมาแรงและ Colorado ปี สองพันยี่สิบหก ก็เหมือนเป็นจุดรวมของทุกบทเรียนที่พวกเขาเรียนรู้จากรุ่นก่อนๆ มันชัดเจนว่าเชวีไม่ได้สร้างรถกระบะรุ่นนี้มาเพื่อเติมช่องว่างระหว่างกระบะเล็กกับกระบะ full size แต่มันถูกออกแบบมาให้โดดเด่นเกินตัวตั้งแต่ตอนที่คุณสตาร์ทรถคุณจะรู้สึกได้ถึงความตั้งใจในทุกรายละเอียดไม่ว่าคุณจะมองหา พลังในการลุยทางฝุ่นขับขี่ในชีวิตประจำวันหรือรถที่ใช้งานได้อเนกประสงค์ Colorado ก็พร้อมตอบโจทย์คุณครบทุกด้าน มาพูดถึงเครื่องยนต์กันก่อน Colorado ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ สอง จุดเจ็ด ลิตรแบบ สี่ สูบเรียงเป็นมาตรฐานแม้จะมีแค่ สี่ สูบแต่บอกเลยว่าพลังเหลือล้นรุ่นพื้นฐาน ให้กำลังประมาณ สองร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิด สองร้อยห้าสิบเก้า ปอนด์ฟุตเพียงพอสำหรับใช้งานทั่วไป ในชีวิตประจำวันหรือขนของเบาๆ แต่ถ้าคุณต้องการสมรรถนะขั้นสุดรุ่นอัปเกรดของเครื่องเดียวกันนี้ให้กำลังถึง สามร้อยสิบ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยสามสิบ ปอนด์ฟุต ซึ่งถือว่าแรงมากสำหรับรถกระบะขนาดกลาง และคุณจะสัมผัสได้ทันทีเมื่อเหยียบคันเร่ง อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาประมาณ หกจุดสอง วินาทีถือว่าเร็วมาก ในกลุ่มรถประเภทนี้อาการหน่วงจากเทอร์โบน้อยมาก และแรงดึงมาอย่างต่อเนื่องราบรื่นไม่ว่าจะเป็นการเร่งแซงบนทางด่วน หรือขึ้นทางชัน ขณะลากจูง Colorado ก็ทำได้อย่างมั่นใจ พละกำลังถูกส่งผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ซึ่งมีการปรับจูนมาอย่างดีเปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลฉลาดและจับจังหวะได้แม่นยำ ทั้งการรักษาเกียร์ไว้เพื่อส่งแรงบิดตอนต้องใช้พลังหรือเปลี่ยนเกียร์ขึ้นอย่างนุ่มนวลตอนขับทางเรียบเกียร์ไม่มัวหาจังหวะเปลี่ยนเองตอนขึ้นเขาและในช่วงลากจูงหนักก็ยังเปลี่ยนเกียร์ได้ราบรื่นไม่สะดุด ด้านการลากจูง Colorado ปี สองพันยี่สิบหก ทำได้เยี่ยม โดยเฉพาะรุ่นเครื่องแรงที่สามารถลากจูงได้สูงสุดถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย ปอนด์ ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในกลุ่มรถกระบะขนาดกลาง และทำให้มันกลายเป็นตัวเลือกจริงจังแทนกระบะ full size สำหรับใครที่ไม่ต้องการขนาดใหญ่แบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ หรือ Silverado ความสามารถในการบรรทุกสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปอนด์แล้ว จากการทดสอบของเราช่วงล่างก็รับน้ำหนักได้ดีไม่มีอาการท้ายยุบหรือส่ายมาก จนรู้สึกไม่มั่นคง เรื่องช่วงล่างต้องยกนิ้วให้เชวีเลยช่วงล่างพื้นฐาน ให้ความสบายในการขับขี่ทุกวันได้ดีความรู้สึกแน่นหนึบแต่ไม่แข็งจนเกินไปขับบนถนนขรุขระหรือทางโค้งก็ยังมั่นใจอาการโคลงของตัวรถน้อย และพวงมาลัยตอบสนองได้แม่นยำรุ่นท็อปอย่าง ZR สอง ยังมาพร้อมโช้ค Multimatic DSSV ซึ่งถือเป็นของ high-end ในวงการรถกระบะลุยทางขรุขระได้อย่างนุ่มนวลจน แทบลืมไปเลยว่ากำลังขับอยู่บนทางวิบาก ต่อมาเรื่องความสามารถในการลุยทางฝุ่น เชวี่รู้ว่าผู้ใช้จำนวนมากไม่ได้ซื้อรถกระบะมาแค่ขับบนถนนเรียบรุ่น Trail Boss และ ZR สอง จึงจัดเต็มด้วยยางลุยช่วงล่างยกสูงแผ่นกันกระแทกล็อกเฟืองท้าย และโหมดการขับขี่เฉพาะทางสำหรับดินหินทราย หรือโคลนไม่ว่าคุณจะพารถไปลุยทางภูเขาหาดทราย หรือถนนลูกรัง Colorado ก็ผ่านฉลุยมุมเงย และมุมจักดีพื้นใต้ท้องรถ สูงพอจะไม่ติดง่ายๆ และมีการป้องกันใต้ท้องมาให้เรียบร้อย ด้านอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงก็น่าประทับใจสำหรับรถที่มีกำลังและความสา